สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 6 ตุลาคม 64 นะครับ มาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะครับ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี SVT KBANK AOT TRUE GULF BANPU GUNKUL ตัวนี้กันกุลเดี๋ยวใครอยากทราบกันกุลก็เดี๋ยวรอสักพักนะ โอเค แล้วก็ CPALL PTTEP PTT นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มต้นกันที่เซตก่อนนะ เซตก็สามารถยืนเหนือแนว 1,621 ที่ให้ไปได้นะครับ ก็ลุ้นขึ้นไปกรอบบนนะ คือ 1,640 นะครับ 1,640 นะ โอเค มาดูนะครับ ตัวนี้ IPO นะเข้าวันนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ3บาท38 ถึง 4 บาท 2 สตางค์นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่3บาท38 นะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีของก็ถามว่าจะเทรดได้ไหมก็เทรดได้ แต่ว่าต้องเป็น time frame 5 นาทีนะ นะครับหา time frame 5 นาที เพราะว่าหุ้น IPO เราต้องดูแบบ time frame ต่ำๆหน่อยนะ โอเคนะครับ มาดู KBANK นะครับKBANK ก็ยัง ไปเรื่อยๆนะครับ มี 2 เขียวด้วยนะครับ 2 เขียวด้วยวันนี้นะครับ คนที่มีของเลื่อน stop loss ละ เลื่อน stop loss มาวางไว้ตรงนี้นะครับ 132.5 นะครับสำหรับตัว KBANK นะ ก็แนวต้าน 142 นะครับ ตัวถัดไป AOT นะครับ ก็ 2 เขียวนะ คนที่มีของก็ ถือต่อไปวาง stop loss ไว้ที่ 60 บาท 50 สตางค์นะครับ แนวต้านถัดไปคือ 68.75 นะ 2 เขียวมาก็ใช้ได้นะครับ ตัวถัดไป TRUE นะครับ TRUE ก็ 2 เขียวเหมือนกันนะ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่3บาท70 นะครับ3บาท70 แนวถัดไปนะครับ ทะลุ4บาท6สตางค์ได้แนวถัดไปก็คือ4บาท74 นะครับ ตัวถัดไปนะครับ GULF ทะลุเหมือนกัน โอ้โห ทะลุทุกตัวนะครับ ตอนนี้ก็คนที่มีของนะครับ วาง stop loss ไว้ที่ 42 บาทนะ เลื่อน stop loss มาวางไว้ที่ 42 บาทนะครับ แล้วก็แนวต้านถัดไป 49.25 นะ ถัดไปครับ BANPU BANPU ก็จอทะลุเหมือนกันนะ คนที่มีของตอนนี้เลื่อน stop loss อย่างเดียวนะ วางไว้ที่ 12บาท40 นะครับ แนวต้านอยู่ที่ 14 บาทนี่แหละ ถ้าผ่านได้ก็ 15 บาทนะ GUNKUL อ่ะฮะตัวนี้สามารถยืนได้แล้วนะ นี่ เนี่ยแท่งนี้นะครับ แท่งนี้ทะลุเลยอ่ะ ทะลุเลยนะครับ ก็นะ ขอให้ไปจริงๆนะอย่าโดนตบนะพรุ่งนี้นะ ก็ นะครับ แนวถัดไปนะครับ แนวต้านถัดไป5บาท50 สตางค์นะครับ5บาท50 สตางค์นะคนที่มีของก็ วาง stop loss ไว้ที่4บาท54นะครับ ส่วน CPALL มี 2 เขียวนะครับ จะเทรดในกรอบ sideway เล็กๆ นี้ก็ได้นะ วาง stop loss ไว้ที่ 62บาท25 สตางค์แนวต้านอยู่ที่ 65 นะครับ ตัวถัดไป PTTEP นะครับ ตอนนี้เลื่อน stop loss เหมือนกันนะ มาวาง stop loss ไว้ที่ 117 บาทนะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ 125 ตัวถัดไป PTT นะครับ PT ก็ 2 เขียวเหมือนกันนะ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ 38.75 แนวต้าน 41 42 นะครับ ก็ครบถ้วนนะ 10 อันดับนะครับ หวังว่าข้อมูลนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ ใช้ประกอบการตัดสินใจนะ ก็วันนี้คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ